โอมกะลุกกะลุกกูสิคนพญามนเจ้ากูให้ลุกกะลุกโอมกะลุกกะลุกกูสิปลุกพญามนเจ้ากูให้ตื่นกะตื่น มนกูไปอื่นกูจักเหียกเอินให้มันเข้ามามันก็มา ให้มันมาถือหัวกูอยู่ขี้กวางขี้กวางให้มันมาถือหนากูอยู่เทียมตน กูสิท่งทั้งปืนผาและหนาไม้กูท่งได้ทั้งปืนใหญ่และปืนหลวง อายามิอายามะไข่คะไข่ข้างฟังเอาฟังเอาเถิดโอมคงคงเก่าคงเก่าหยอโอมคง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 สหัส โอมทุมหาอุดอุดอุดอัดอัดอัดโทอัดทั้งโทอุดทั้งอัดอีติปิปิด โอมพญาเสือลูกกูเจ้าคู่แห่งขุนเขากูเอ่ยพญาเสือลูกกูเจ้าคู่กูเอ่ยจิตมึงอยู่ใสจิตมึงอยู่หนใดมึงจงหูพญาเสือกูเอ่ยมึงอย่าแอบเล่นพญาเสือกูเอ่ยมึงอย่าแอบหลีกูจักตั้งเครื่องส่งเหียกจิตพญาเสือมึงจงมาหากูจงบังเกิดเถิดมหาสิทธิ์
สบายดี สวัสดีพี่น้องเบิร์ดสุขุสุขคนเด้อพี่น้อง ทักทายสบายดี ทักทายสบายดีพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สาวนาเองก็ได้ไปเห็นคลิปอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แบบเห็นคลิปที่ แบบว่า ทีมงานเขมรหั่นแหละพี่น้อง ทีมงานเขมรเพิ่นก็เลยทำพิธีก่อนที่จะออกไปรบว่าซั่นๆเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนที่จะไปรบก็ต้องมีของขลัง มีของขลังอีสังกะ ไปมีของดี มีอีสังจักรพันธ์หนังเหนียวกะ งัดออกมาใส่เบิดหลาสุดพี่น้องเอ้ยตอนนี้นะ เพราะว่า สู้กับประเทศไทยนะ ประเทศสู้กับทหารทางฝั่งไทยพี่น้อง กะสู้กันก็ถือว่ามีทั้งผู้เจ็บ มีทั้งผู้เสียชีวิตหั่นแหละ แล้วก็เลย เขมรกะว่าสิบ่เอาบ่อยู่แล้วพี่น้อง ก็เลยมีการทำพิธีบัดนี้พี่น้อง มีการทำพิธีก็คือ อันแจกเสื้อยันต์พี่น้อง แจกเสื้อยันต์แบบว่า สามารถเฮ็ดให้ ปืนยิงบ่เข้าพี่น้อง เฮ็ดให้ปืนยิงบ่เข้า ว่าเพิ่นก็แจกเสื้อผ้ากันหั้นเด้พี่น้อง อันเขมรแจกเสื้อยันต์พี่น้องเอ้ยมา อันมหาอาคมเพิ่นว่า คงกระพัน เคล็ดหลาบ ยิงไม่เข้าหัว ปืนของไทยทำอะไรไม่ได้แน่นอน <laughs> สาวนางก็จะขู่คือกันได้เนาะพี่น้อง แบบว่า มันก็ยังมีอีหลีบ่แบบว่าเสื้อที่กันเสื้ออาคมแล้วที่กันกระสุนได้หั้นนะพี่น้อง สิกันระเบิดหลายกันกระสุนได้นะ ถ้ามีก็อยากขอในจักโตสองโตเนาะ <laughs> ถ้ามีก็อยากได้อยู่ได้พี่น้องเนาะ จักโตสองโตมาใส่ เพราะว่า เทื่อว่ายิงบ่เข้าอีหลีก็เป็นไปได้หั้นนะพี่น้อง เพราะว่าสาวนาเองก็ได้ไปเห็นที่เพิ่น ได้ นี่เนาะพี่น้อง แบบว่าแจกเสื้อให้กันนะ มีผู้ใหญ่เพิ่นก็ทำพิธีพี่น้อง แบบว่าก่อนที่ทหารจะไปออกรบ ก็มาฮับเสื้อยันต์นี่ไปก่อนพี่น้อง อู้ ก็ถือว่าเสื้อนี่ก็ปลุกเสกด้วยอันพระอาจารย์พุ้นได๋นี่พี่น้องเอ้ย มีทั้งพระอาจารย์มาปลุกเสก แล้วก็สักยันต์ใส่พี่น้อง แล้วก็เฮ็ดเป็นเสื้อเกราะ เสื้อเกราะ เพื่อจะไปสู้รบในครั้งนี้ให้ได้ชัยชนะ แล้วก็สามารถปืนยิงบ่เข้า มีดแทงบ่เข้าพี่น้องเอ้ย แบบว่ามีอีสังกะงัดออกมาใส่ทุกวิธีทางบาดนี้พี่น้อง แบบว่าลางคนกะเขมร ทหารเขมรลางคนพี่น้อง ก็มีคาถาพี่น้อง อมคาถาก็มีพี่น้อง แบบว่าอมคาถาในตอนที่กำลังสู้รบกันหั้นนะ อมคาถาไว้กะว่าจะเฮ็ดบ่ให้ปืนยิงเข้า หรือว่าระเบิดตกใส่แล้วบ่เป็นหยังซี้นะพี่น้อง แต่ว่าก็คือเห็นตุ้ยอยู่หั้นนะพี่น้อง สาวน้ำก็คือเห็นตุ้ยอยู่ แบบว่าถ้าว่ามันอาคมอีหลีนี่ก็สุดยอดได้เนาะพี่น้องเนาะ ของขลังเพิ่นหั้นนะ เพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดได้เยี่ยมยอดอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ คนทหารไทยหรือว่าคนไทยเห็นก็คือสิย้านเนาะพี่น้องเนาะ คือสิย้าน เพราะว่าเสื้อของเพิ่นนะ เสื้อที่เพิ่นเอาใส่หั้นนะพี่น้อง แบบว่ามีแต่ฮูปยันต์ มีแต่ฮูปแบบเป็นตาย้านหั้นนะพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย นี่แหละ นี่แหละคนเขมร บ่ได้รวยเล่ก็สิเอารวยกล เพิ่นว่า บ่ได้รวยกลก็เอารวยเล่ มีหลายวิธีทางพุ้นนะ อันลูกปืนเฮ็ดอิหยังคนไทยบ่ได้ แล้วก็กลับมาเฮ็ด แบบว่าพลังอาคมบาดนี้พี่น้องเอ้ย แบบว่าบ่จักทางสิสู้แล้วหั้นนะพี่น้อง ก็ถือว่าตอนนี้สาวน้ำเองก็บ่อยากให้อันสู้รบกันหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าก็เห็นมาหลายแล้ว ก็มีทั้งผู้บาดเจ็บ แล้วก็มีทั้งผู้เสียชีวิตหั้นนะ ก็บ่อยากให้มีเรื่องขัดแย้งกันแบบนี้ สาวน้ำว่า อันจับมือ อย่าสู้ จับมือดีกันดีกว่าเนาะ เฮ็ดให้คนเสียชีวิตก็มี ก็คือว่าแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าคนเขมรเป็นคนเปิดฉากยิงก่อนหั้นนะพี่น้อง เป็นคนเปิดฉากสงครามก่อน ว่าคนไทยบ่ได้เริ่มก่อนพี่น้อง คนเขมรเพิ่นเริ่มก่อน แล้วก็เลยเพิ่นยิงพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย มีทั้งผู้เจ็บ แล้วก็มีทั้งผู้เสียชีวิต แล้วคนไทยเพิ่นก็เอาจริงเนาะพี่น้องเนาะ เอาจริงและเฮ็ดให้พวกเขมรนะ อันหัวหดเบิดตอนนี้พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ถือว่ามีของขลัง มีอีสังก็ออกมางัดมาใส่เบิดตอนนี้นะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดมีแค่ของดีของอีสังก็พากันขุดคุ้ยเอามาใส่เพื่อจะป้องกันตัวพี่น้องเนาะ โอ้ นี่แหละพี่น้องเอ้ย สาวน้ำเองกะได้ติดตามเบิ่งข่าวตลอดเลย ยังติดจออยู่พี่น้องเอ้ย ยังติดจออยู่ ยังบ่ทันได้อันเคลื่อนไปไส สาวน้ำก็คอยเบิ่งตลอดข่าวก็ได้ เพราะว่าข่าวทางฝั่งไทยเพิ่นก็อัปเดตลงเรื่อยๆ แหละพี่น้อง ว่าเป็นมีผู้เจ็บเท่าใด มีผู้เสียชีวิตเท่าใด แล้วก็อันบ้านเมืองเพิ่นเป็นแนวใด สถานการณ์เพิ่นก็อัปเดตลงให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามข่าวก็น่าสิฮู้กันอยู่เนาะพี่น้อง ก็คือสาวน้ำเองก็ติดตามข่าว ก็คืออันทหารของเขมรน่ะก็มีผู้ตุ้ยก็มีพี่น้อง มีผู้ตุ้ยก็ตัวตึงของทหารน่ะก็ถือว่าไหลเป็นปุ๋ยเฝ้ารากมะม่วงไปแล้วพี่น้อง <laughs> รากมะม่วงไปแล้ว แล้วก็เฮ็ดให้คนเขมรเสียอกเสียใจ ร้องห่มร้องไห้พี่น้องเอ้ย น้ำตาแทบเป็นสายเลือดก็มีหั้นนะ สาวน้ำเองเห็นแล้วก็อดหัวบ่ได้พี่น้อง แบบว่าเฮ็ดแบบเฮ็ดส่ำเฮ็ดหลิ้นเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าชีวิตจริงหั้นนะ มันบ่แม่นในละคร แบบว่าคืออยากไปเอา เขาเอาผ้าเอาอีสังมาใส่แล้วเอามาใส่ คิดว่ามันสิป้องกันได้หั้นนะ มันบ่มีหยังสิไปคงขังปานนั้นพี่น้อง บ่มีหยังสิสู้ลูกปืนได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าสิคาถาอาคมแฮงส่ำใดก็คือสิเอาบ่อยู่หรอกเนาะพี่น้อง ล่าสุดตอนนี้นะ คือสิเอาบ่อยู่แล้ว เพราะว่าพี่น้องคนไทยเพิ่น พี่น้องคนไทยเพิ่นบ่ยอมแหละพี่น้อง ตอนนี้นะ บ่ยอมแล้ว คนเขมรเพิ่นกะ ผู้ย้านก็มี ผู้ออกมาขอโทษก็มีพี่น้อง ออกมาขอโทษคนไทย ขอโอกาสจากคนไทยก็มีพี่น้อง มีหลายอันหลายๆ อย่างหลายๆ แนวพี่น้องเอ้ย เพราะสาวน้ำเองกะเห็นแล้ว เห็นข่าวแล้วก็เลยอยากออกมาเว้าหั้นนะพี่น้องเอ้ย อยากออกมาแสดงความเป็นกระบอกเสียงอีกกระบอกหนึ่งหั้นนะพี่น้อง สาวน้ำเองก็ให้กำลังใจพี่น้องคนไทยเด้อพี่น้อง ที่กำลังสู้รบหั้นนะพี่น้อง สาวน้ำเองก็ไปเห็นทหารคนหนึ่งพี่น้อง ที่กำลังจะไปสู้รบ เพิ่นก็ได้เอาตีนสิ้นแม่ของเพิ่นนะพี่น้อง มามัดใส่ในสายหมวก เห็นแล้วก็ถือว่าซาบซึ้งในน้ำใจ แบบว่าซาบซึ้งอีหลีอีหลอ คนไทยเพิ่นบ่แม่นสิคิดสิหลิ้นสมกปรกเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นสิหลิ้นของสมกปรก แบบว่าถ้าว่าอยากให้มันคุ้มครองบ่หยังก็เอาตีนสิ้นแม่ หรือว่าหลอดสิ้นแม่ เพื่อจะให้คุ้มครองเนาะพี่น้องเนาะ บ่แม่นสิคือประเทศเขมร คนเขมรเพิ่นแบบว่ามีทั้งยันต์ มีทั้งปลุกเสกคาถาอาคม มีทั้ง หลายๆอันหลายๆแนวพี่น้อง แบบว่าเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาหั้นนะพี่น้อง บ่ได้โดยเล่ก็เอาโดยกล เพิ่นว่าอีหลีนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าของเพิ่นสิขลังส่ำใดพี่น้อง เพิ่นสิสามารถสู้ทหารของประเทศไทยได้บ่ แบบว่ามีของดีแล้วหั้นนะ เพิ่นสิสามารถ สิมีผู้ตุ้ยอีกบ่ต่อไป เพราะว่าตอนนี้กะทหารของเขมรเพิ่นก็ได้ของดีเบิดสุผู้สุคนได้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่าเรียงแถวกันเข้าไปเอาของขลัง คาถาอาคม หรือว่าเสื้อยันต์กันกระสุนเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอเบิ่งว่าเพิ่นสิมีผู้เสียชีวิตบ่ หรือสิชนะบ่ หรือแนวใด ก็รอเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ประมาณนี้แหละ ก็โอเคเด้อพี่น้อง ถ้าว่าสาวน้ำเว้าผิดพลาดประการใด สาวน้ำเองก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ เด้อ จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเข้ามาติเตือนสาวน้ำได้เด้อ ถ้าว่าเว้าขาดตกบกพร่องหั้นนะพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องมาให้กำลังใจนะพี่น้อง ขอตัวลาไปก่อนเด้อ สบายดี